แต่เมืองศักดิ์สิทธิ์นี่เนี่ยกลายเป็นเมืองบันเทิงเมืองท่องเที่ยวเมืองลามกที่แย่ที่สุด ในคาบมหาสมุทรอาหรับ หน้ากาบ้านเนี่ยจะมีเต็นท์สีแดงอันนี้ของพวกโสเภณี และจะมีร้านของพวกเจ้ามือดอกเบี้ย เจ้ามือดอกเบี้ยก็ไม่ใช่คนอื่นนะญาติพี่น้องนบีอบูละฮับอัลอับบาสนี่เพราะฉะนั้นนบีพอยกเลิกดอกเบี้ย ประกาศฮัจญะตุลวะดาบอกว่ายกเลิกดอกเบี้ย ดอกเบี้ยรายแรกที่จะยกเลิกดอกเบี้ยของลุงของข้าพเจ้า ไม่ใช่อ๋อนี่เส้นอันนี้ไว้ก่อน อันนี้พวกกู รายแรกที่จะยกเลิกเนี่ยริบาลอับบาสอิบนุอับดุลมุตตลิบยกเลิกยังไงอ่ะอยู่ใต้ฝ่าเท้าของข้าพเจ้าดูนบีทำนบีต้องการเหยียดหยามความชั่วนี่ให้เรารู้สึกว่ามันชั่วจริงๆอยู่ประทานโทษนะอยู่ใต้ฝ่าตีน พอเท้าอย่างเดียวเนี่ยมันก็ยังรู้สึกยังให้เกียรติหน่อยนะ ดอกเบี้ยนี่นะนี่อยู่กับเท้านี่อยู่กับตีน ถ้าเราไม่เกลียดความชั่วล่ะ ถ้าเราไม่รังเกียจสิ่งที่ศาสนาห้ามล่ะมันก็ยังสนิทสนมกัน พี่น้องสังเกตไหม ทำไมขวดเหล้าเนี่ยแพงกว่าเหล้า ทำไมเขาใส่เหล้านี่นะขวดนี่โอ้ยพอดูขวดนี่นะเราไม่รู้เลยว่าในขวดนี่มันมีอะไรแต่พอเห็นขวดนี่โอ้น่ากินจัง มันอย่างนี้ด้วย มันเป็นจิตวิทยานะครับเพราะดังนั้นเดี๋ยวนี้นี่ปรัชญาของการตลาดนี่คืออะไร แพ็กเกจ ประธานโทษผมไปดูแล้วนะไอ้สินค้าออท็อปนี่นะไม่ใช่ออท็อปครับ ไอ้ออท็อปนี่มันไม่ใช่ออท็อปไอ้นี่สินค้าของชาวบ้านธรรมดาแต่แพ็กเกจให้มันสวยนะมันก็กลายเป็นออท็อป สวยงามหรูหราดูแล้วน่ากินมันก็กินได้แต่ถ้าใส่ถุงธรรมดาของแม่บ้านที่ขายตามตลาดนี่มันก็เหมือนกันแหละแต่ใส่ถุงใส่ห่อให้มันสวยราคามันก็ขึ้นอันนี้ก็เหมือนกัน แต่ของอิสลามนี่นะครับไม่ มุสลิมเนี่ยจะไม่โดนหลอกด้วยภาพภายนอกของพฤติกรรมดูเนื้อหาสิครับมันชั่วก็ชั่ว คนที่ไม่กราบให้ตุฮันน่ะ คนที่ต่อต้านตุฮันน่ะ ขอให้แต่งตัวหรูหราแค่ไหนอะนะตำแหน่งของเขาเนี่ยในใจของเราเนี่ยต้องเป็นยังไง และคนที่กราบให้ตุฮันน่ะ คนที่เคารพหลักการของอัลลอฮ์ถึงแม้ว่าเขาจะแต่งตัวแย่ขนาดไหนเนี่ยในหัวใจของเราเนี่ยเขาต้องแบบไหน กุรอานนี่จะสอนให้เราเปลี่ยนชีวิตของเราครับ แล้วมันมีเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ที่ให้เห็นชาวอาหรับที่มีแต่โสเภณีมีแต่กินเหล้ามีแต่ฆ่าลูกมีแต่กินดอกเบี้ย พอกุรอานมานี่ทำอะไรเปลี่ยนนะครับ ไม่ใช่เปลี่ยนแค่ วัตถุ ที่มันเป็นความชั่วไม่ใช่เต็นท์แดงที่รื้อไปแล้วอะนะและเลิกโสเภณีอย่างเดียวนะไม่ใช่ คือเลิกระบบโสเภณีและทำให้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายที่เคยอยู่ ในกระบวนการนี้เนี่ยกลายเป็นคนที่ทำงานศาสนานี่คือกุรอาน คนที่เคยกินเหล้า เช่นน้ำกลายเป็นคนที่ขึ้นมิมบัรสอนศาสนาคนที่เคยบูชาเจวิตฆ่าลูกสาวนี่เพราะกลัวจะอัปยศถ้าโตแล้วมีชู้โตแล้วมีชู้เนี่ยฆ่าไปเลย คนนี้เนี่ยก็กลายเป็นผู้นำสังคมที่ปฏิรูปสังคมอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบ พวกนี้เปลี่ยนยังไงเปลี่ยนตัวยังไงอ่ะอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบก่อนที่จะรับอิสลามนะเขาบอกว่าไม่มีใครที่เขาเกลียดในชีวิตเนี่ยก่อนรับอิสลามมากกว่านบีมากกว่ามุฮัมมัด ตั้งใจวางแผนจะฆ่านบีแล้วนะ แต่พอรับอิสลามเขาบอกว่าไม่มีใครที่เขารักมากกว่าท่านนบีจนกระทั่งนบีสรรเสริญอุมัร หะดีษนี้ในบุคอรีบอกว่าโอ้อุมัร ท่านเนี่ยเดินเส้นทางไหนนี่นะเดินซอยไหนนี่นะไอ้ชัยฏอนเนี่ยมันวิ่งหาเดินอีกซอยหนึ่ง มันไปอีกซอยหนึ่งเลยไปอีกถนนเลยนะมันไม่กล้าเดินสวนทางกับอุมัรเห็นอุมัรนี่อุกุมไปแล้วไปแล้วหนี นี่นบีบอกนี่แสดงว่า มนุษย์เนี่ยที่เคยเกิดในยุคนั้นนะครับแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาเนี่ยไปดูสิครับอะไรที่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงเขามีสตังค์มากขึ้นเหรอ ไม่ใช่ ฉะนั้นทฤษฎีของนักการเมืองนักปกครองที่บอกว่าอ๋อพื้นที่ที่ไหนที่เขาแย่ที่มีปัญหาที่มีการทะเลาะเบาะแว้งเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ที่ยากจนผิดทฤษฎีผิด ผิดครับ ประเทศแอฟริกานี่จนที่สุด แอฟริกานะจนที่สุด มีปัญหาไหมไม่มีครับคนจนคนที่อดหิวเนี่ยเขาไม่ได้สร้างปัญหาปัญหามาจากไหนอะมาจากคนข้างนอก มาจากคนข้างบนต้องการมีอำนาจในพื้นที่นี้ไอหัวหน้าในพื้นที่นู้นน่ะไม่พอใจก็ต้องมาสู้รบไอ้ที่สู้รบเนี่ยมันมาจากคนข้างบนแต่คนข้างล่าง แม้ว่ายากจนนี่นะเขาไม่มีปัญหาครับนบีก็บอกกับเรามันฟักรอักชาอะลัยกุมข้าพเจ้าไม่กลัวแล้วว่าแต่พวกเจ้ายากจนไม่กลัว ถ้ากลัวอะไรอะกลัวดุนยาต่างหากถ้าเราได้ดุนยาแล้วนี่ทะเลาะกันขัดแย้งกันจริงไหมพี่น้องจริงครับ เห็นนะเพื่อนสองคนนี่โอ้โหสนิทสนมกันมากสนิทกันมากแต่พอทำธุรกิจด้วยกันนะโป๊ะเลย ใช่ปะ ดีกันตลอดเยี่ยมกันมาหาสู่กันแต่พอลงทุน มาทำธุรกิจมาหากินด้วยกันนะ แตกเลย แตกเลยทำไมล่ะดุนยามันเข้า ที่แตกกันนี่นะเพราะดุนยานี่มันใหญ่กว่าหลักการใหญ่กว่าความเป็นพี่น้องฉะนั้นอยากจะฝากกับพี่น้องว่าถ้าเป็นเพื่อนกันรักใคร่กันนะถ้าจะทำธุรกิจด้วยกันเอาดุนยาเข้ามานี่นะต้องฝึกหัดอบรมให้ความเป็นพี่น้องนี่ใหญ่กว่าดุนยา อาจทำธุรกิจได้แต่ถ้าดุนยาจะใหญ่กว่านี่นะระวังแตกแน่ แตกแน่เท่าที่เห็นนะ ไม่ปลอดภัยเลยส่วนมากก็ต้องแตกกันนะ ส่วนมาก แต่บางทีเนี่ยก็แตกกันแยกกันด้วยดีด้วยความเป็นพี่น้องแต่ส่วนมากก็จะแตกกันโดยมองหน้าไม่ได้กันเลย เราต้องการให้กุรอานนี่เข้ามามีอิทธิพลเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราอย่างไรหนึ่ง ต้องศึกษา ถ้าผมบอกว่า ที่บางคน ที่ชอบอ่านหนังสือนะ อ่านหนังสือพิมพ์อ่านวารสารบอกว่า <coughs> รู้จัก หนังสือพิมพ์ไทยรัฐไหมโอ้ยรู้จักอ่านทุกวัน มีไหมมีคนที่อ่านหนังสือพิมพ์ทุกวันไหมมี คนที่อ่านหนังสือพิมพ์ทุกวันเนี่ยเขารู้ใช่ไหมตำแหน่งของเนื้อหาของเรื่องของหัวข้อของคอลัมน์ของคอลัมนิสต์เนี่ยอยู่ที่ไหนเขาชอบใครอะนะอ๋อหน้าสี่เขาอ่านทุกวันไง เอากีฬาอ่านหน้าห้าผมไม่รู้นะผมเดานะ เอาตารางของละครอ่ะหน้า11กีฬาอ่ะ18โอ้โหแม่นขนาดนั้นเลย อันนี้เปิดในซีซูเราะห์ฟาติรอยู่ไหนอ่ะไม่รู้ทำไมอ่ะก็อ่านปีละครั้งนะ ใช่ไม่ใช่ ไม่รู้เลยในเปิดในซีซูเราะห์กอซัสอยู่ไหนอ่ะอันนี้ดูกันดูกัน จะเปิดสารบัญก็ไม่สารบัญเนี่ยมันไอ สารบัญอะสารบัญอะ เปิดก็เปิดไม่ได้เพราะอะไรอ่ะเพราะอ่านไม่เป็นกอซัสนี่อ่านยังไงอ่ะ ปัญหาของเรานะครับว่าเท่ากับเรา โกรธอัลกุรอานไปซะแล้ว บางทีพี่น้องเราอะนะ มาสลามเจอเฮ้ยแกโกรธฉันเปล่าเปล่า อ้าวไหนเห็นคุยโทรศัพท์ไปหาคนนู้นคนนู้นไอ้พวกนู้นไม่เคยสนิทกันเลยแต่เคยสนิทกับฉันน่ะและปีนึงอ่ะไม่เคยโทรมาหาฉันเลยไม่เคยเจอกันเลยไม่เคยดู แล้วไม่โกรธนะเปล่าไม่โกรธเขาไม่เชื่อ ถ้าเรายืนยันว่าไม่โกรธน่ะเขาก็ไม่เชื่อ เราก็อ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอ่านหนังสือพิมพ์นู่นน่ะรู้หมดเลยนะตำแหน่งนี่รู้หมดเลยนะฮะซูเราะห์อันไหนในไทยรัฐนี่เรารู้หมดใช่ไหม ฮะรู้หมดเลย และสนิทกับไทยรัฐอ่ะเจ้าของไทยรัฐเนี่ยกับอัลลอฮ์นี่ เท่ากันไหมคนละเรื่องกันเลย ถ้าอัลลอฮ์มาบอกว่าไหนโอ้โหย ไม่ใช่หนังสือพิมพ์นะเพราะเดี๋ยวหนังสือพิมพ์เนี่ยเป็นของเก่าแก่แล้วตอนนี้อินเทอร์เน็ต เดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตเข้าเว็บไปนะเว็บที่เราชอบนะเข้าเว็บนี่รู้หมดเลยนะ ตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้จะลิงก์เข้าไปไหนจะอะไรยิ่ง Facebook นี่นะคนที่เล่น Facebook เนี่ยเข้า Facebook นี่รู้หมดเลยจะเข้าไปดูอะไรไปดูกระดานไปดู